รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ โอ้โห คืนนี้มารู้ลึกกันกับคำถามยอดฮิตของสาวๆเลยค่ะ
ครับผม
เรื่องของการฝากไข่ เดี๋ยวนี้สาวๆสนใจกันเยอะ
ครับ
เอ๊ะทำยังไงขั้นตอนมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเยอะมากมายแค่ไหนนะคะ รวมถึงข้อดีข้อเสียที่เราต้องรู้ให้ทันด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องคุณผู้หญิงที่เป็นเบาหวานจะดูแลยังไง
ครับ
แล้วก็จะมีผลต่อสุขภาพยังไงบ้าง ดูแลป้องกันไว้ก่อนได้ยังไง เดี๋ยวคุณหมอจะมาบอกกันนะคะ
อีกคำถามหนึงก็เรื่องท้องนะครับผมท้องแรกเป็นท้องลมครับท้องลมปั๊บก็ต้องไปทำแท้งกันไปนะครับ
ค่ะ โอ้
แต่ตอนนี้ท้องใหม่แล้วจะสมหวังหรือเปล่า แล้วเวลาท้องเนี่ยควรจะไปฝากท้องตอนไหน วันนี้เคลียร์ทั้งหมดครับผ่านทางรายการชูรักชูรส
พบกันค่ะ
ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยปากกาตราม้า
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ไม่อยากให้พลาดและไม่อยากให้ชมคนเดียวเลยนะคะ เพราะแต่ละคำถามของสาวๆนั้นได้อรรถรสแซ่บซีดกันทั้งห้องประชุมเลยค่ะ
มีวิธีใดทำให้น้องสาว ฟิต and เฟิร์ม ได้
โอ้โห
ทำไมเวลาผู้หญิงช่วยตัวเองถึงเสร็จมากกว่าผู้ชายทำให้คะ
โอ้ย
ระหว่างระเบียงกับบนเตียงนอนที่ไหนฟินกว่ากันคะ
มีวิธีใดทำให้น้องสาว ฟิต and เฟิร์ม ได้
โอ้โห หนูนี่คำถามระดับนานาชาติเลย ปัญหาใหญ่เนี่ยเริ่มแรกก็คือพวกเธอผิวหนัง fit and firm หรือยัง ยัง ผิวหนังมันจะ fit and firm ได้ต้องมีอะไรต้องมีคอลลาเจนใช่ไหม ต้องมีอิลาสตินใช่ไหม จะมีคอลลาเจนอิลาสตินให้ผิวมัน firm มันเด้งมันเนียนมันนวลได้ต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงเข้าใจไหมครับ ฮอร์โมนเพศหญิงสาวๆมีทุกคนไหมมี มันต้องสร้างเป็นวงจรการสร้างฮอร์โมนนะครับและถ้าเราอยากให้ฮอร์โมนดีเราต้องทำอย่างไร เราต้องนอนเก่งมากเลยรู้กันอยู่แล้วเราต้องนอนหลับสนิทก่อนเที่ยงคืน ถ้าต้องปิดไฟนอนให้สนิทต้องไม่มีสัญญาณรบกวนการนอนนั้นจึงจะเป็นตามที่เขาเรียกว่านาฬิกาชีวภาพหรือวงจรการสร้างฮอร์โมนเข้าใจไหม นะแต่เดี๋ยวนี้เธอเล่นนอนตีสองบ้างนอนตีสามบ้างฮอร์โมนเธอไม่มีเธอก็เหี่ยวตั้งหัวถึงเท้า เข้าใจนะสุขภาพดีสุขภาพน้องก็ดีแต่ยังไงก็ตามก็ต้องสอนกันบ้างเนาะ อ่ะ ผู้ชายผู้หญิงทุกคนนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงอ่ะสอนนะอ่ะตั้งตัวตรง เอามือประสานหน้าตักสิครับ เอามือประสานผมประสานมือเดียวนะเพราะอีกมือต้องถือไม้เนาะ ประสานหน้าตักนะหายใจเข้าเต็มที่ เต็มที่เต็มแรงเลยนะกั้นใจนิ่งเขมวท้องแล้วก็ขมิบก้น โอเคนะ เอาใหม่ใหม่หายใจออกก่อนเอาจริงนะ หายใจเข้าเต็มที่ กั้นใจนิ่งเขมวท้องขมิบก้นนับหนึ่งสองสามนับถึงสิบแล้วปล่อย โอ้ เหนื่อยเลย อ่ะทีนี้น้องๆดูนะเวลาน้องหายใจเข้าอุ๊บ กั้นใจนิ่งกระบังลมยืดเลยไหม หลังตึงไหม หน้าท้องตึงไหม พอน้องขมิบก้นตามไปปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานที่มันเชื่อมด้านหน้าด้านหลังมันยกขึ้นไปเลยไหม ยกไหม ยก ยกก็คือเวลาที่เราขมิบก้นน่ะเราทำให้กล้ามเนื้อของน้องสาวเราบีบเข้าไปใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ไหม แล้วถ้าเราบีบเข้าบีบออกบีบเข้ามันจะแข็งแรงไหม ตกลงอยากรู้ไหมว่าจะต้องทำวันละกี่ครั้ง โอเคมันมีสำนวนเก่าขมิบวันละร้อยไม่ต้องกลัวเมียน้อยราวี โอ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะ มันก็แปลว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราจะเป็นสุดยอดฝีมือหญิงสาวในแดนดินใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับชายหนุ่มทุกคนจะต้องหลงไหลเมื่อเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นของน้องสาวเราใช่ไหมครับ โอเคเข้าใจแล้วนะทำได้นะ ทำได้ทุกคนไหมครับ เอาอีกทีหายใจเข้า กั้นใจนิ่งกระแบวท้องขบิบก้น โอเค
ทำไมเวลาผู้หญิงช่วยตัวเองถึงเสร็จมากกว่าผู้ชายทำให้คะ
อ๋อโอเควะโอ้ย โอเคนั่งลงลูก โอ้เก่งมาก โอ้เป็นเป็นปัญหาใหญ่จริงไหม มันไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นนะมันเป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงทั่วโลก มีงานศึกษาวิจัยพบว่า ผู้หญิงเนี่ยไปถึงดวงดาวมีความสุขสมเนี่ยด้วยตนเองมากกว่าอีตาคนนั้นทำครับ นะฮะ เวลาเราจะมีกิจกรรมเรื่องนั้นนี่เอาเอาเทคนิคก่อนเนาะเวลาจะมีกิจกรรมเรื่องนี้มันเหมือนกินอาหารไหมลูกมันต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยใช่ไหม แล้วมันต้องมีอาหารจานหลักใช่ไหม แล้วมันต้องมีของหวานน้ำชากาแฟใช่ไหมครับ ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ชอบชุดแรกก็ชอบกินของว่างจริงไหมเพราะกลัวอ้วนใช่ไหมลูก ใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ช่วงแรกเรียก foreplay ใช่ป่ะ มันก็ต้องนานๆก่อนกว่าจะบิ้วอารมณ์ได้ใช่ป่ะ แต่ผู้ชายแกมาถึงที่ไรแกกินอาหารจานหลักทุกทีเลยใช่ไหมครับ ฮะไม่มีโอโลมปฏิโลมไม่มีพีลูดไม่มีอะไรกูลุยเลยอะ ลุยเสร็จแล้วทำไงกระโจนหนีไปเลย เลยไม่มองเลยคนกำลังตะกายฝาอยู่ไม่ถึงดวงดาว อ่ะคราวนี้คำตอบก็คือ เวลาผู้หญิงเนี่ยจะทำให้ตัวเองมีความสุข ผู้หญิงก็รู้ใช่ไหมว่าจะโดนจุดตรงไหนใช่ไหมจะโดนแบบเบามือไม่เบามือถ้าเกิดจะ กระตุ้นเนี่ยก็จะมีทักษิณานุปทานบ้างวนกลับบ้างอะไรทั้งหลายใช่ไหมครับ เออใช่ไหมแล้วก็หัวเราะเลยเนาะโอเค นะเสร็จแล้วโหมโลงให้ดีก่อนแล้วจึงค่อยมีกิจกรรมเรื่องนั้นถ้ามีเสร็จแล้วก็ต้องพูดคุยให้เพราะเขาก็จะมีความสุขเข้าใจไหมลูกเพราะลูกทำเองลูกรู้ทำตรงไหนอ่ะ ให้แต่คนนั้นทำมันทำไม่เหมือนน่ะ นะที่ตะกี้ผู้หญิงบอกไงนะเล็กใช่เปล่าเล็กใช่ป่ะ เออไอ้นี่ก็มีความสำคัญนะใครรู้บ้างไหม ผู้ชายยุคนี้เมื่อเทียบผู้ชายยุคห้าสิบปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายยุคนี้ฮอร์โมนตกลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เมื่อเทียบกับห้าสิบปีที่แล้วผู้ชายยุคนี้มีตัวอสุจิน้อยลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ มีสารอะไรต่างๆซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายตกฮอร์โมนเพศชายตกมันเกิดอะไรขึ้น ตอนเช้าๆน้องต้องตื่นใช่ไหม ฮอร์โมนมันตกน้องมันก็ไม่ตื่นใช่ไหม ขณะเดียวกันผู้ชายเดี๋ยวนี้นอนดึกใช่ไหม พอนอนดึกฮอร์โมนก็น้อยใช่ไหมมันสร้างกลางคืน ผู้ชายเดี๋ยวนี้จึงฮอร์โมนน้อยน้องจึงเล็กตามไปแต่ขอให้ภูมิใจเถอะ ว่าไทยไม่ได้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งบวยครับ ถึงแม้จะไม่ใหญ่ที่สุดเท่าขนคนคองโก้นะ หรือแอฟริกานะแต่อย่างน้อยก็ใหญ่กว่าเกาหลีอ่ะเออ เขาค้นพบว่าผู้ชายที่อวัยวะเพศเล็กที่สุดในโลกคือเกาหลีครับ รองลงมาคือญี่ปุ่นครับ ประเทศไทยประมาณอันดับสามอันดับสี่ ถามว่าทำไมเพราะไปพวกนอนดึกคิดมากทำงานมากนึกออกไหมจ๊ะก็สรุปว่าน้องๆถ้าน้องๆมีแฟนและน้องๆยังมีความสุขกับตัวเองอยู่ก็ไม่ต้องไปบอกเขานะเดี๋ยวเขาเสียศักดิ์ศรีนะ เออเชิญทำต่อไปไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ระหว่างระเบียงกับบนเตียงนอนที่ไหนฟินกว่ากันคะ
อ๋อ ถ้าเกิดมันเป็น ระเบียงนะ ในวันที่ฟ้าใสเช่นตอนนี้ตอนนี้หน้าหนาวมาแล้วเคยดูไหมข้างบนฟ้ามันใสใสนะอากาศก็เย็นเย็นใช่ไหมใช่ไหมมีดวงจันทร์อีกสักดวงหนึ่งโอ้ยมันก็ฟินนะลูกเอ้ย แต่ถ้าเกิดฟินแล้วโดนถ่ายรูปไปลง เฟซบุ๊ก ก็ซวยครับเพราะฉะนั้นบางทีอีริมระเบียงเนี่ยข้อเสียมันก็คือมันไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่มันน่าอะไรนะน่าตื่นเต้นรู้ไหม แต่บนเตียงนอนเป็นไงมันสบาย อยู่ห้องปิดม่านให้เรียบร้อยปิดอะไรให้เรียบร้อยเวลาก็เป็นของเราทำอะไรก็ไม่เร่งร้อนเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นมันดีคนละอย่าง ถ้าจะให้แบบสบายๆมีความสุขไปเรื่อยๆคุยกันได้ก็อยู่ในห้องส่วนตัวแต่เที่ยวไหนเนี่ยอยากจะตื่นเต้นก็ริมระเบียงแต่ผมอยากบอกให้ไอ้ที่ตื่นเต้นกันอยากไหม น้องเข้าลิฟต์สิลุยในลิฟต์เลย ไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ผมคิดเองนะเขาทำงานวิจัย เขาทำงานวิจัยว่าที่ที่คนอยากมีมากที่สุดที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือนะครับ ลิฟต์แก้วที่อยู่นอกตัวตึก แล้วเคลื่อนขึ้นจากชั้นล่างไปชั้นบนเนี่ยแล้วในเวลาประมาณสักตีสองที่ไม่มีคนเห็นน่ะ มันเป็นแค่ความคิดนะลูกอย่าทำนะลงหน้าหนึ่งแน่โอเคนะเข้าใจไหมคนเราชอบตื่นเต้นลูกนะแต่ตื่นเต้นต้องระวังหน่อย
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยในค่ำคืนนี้นะครับอยู่กับกูรูรักประจำรายการของเรานาวาเอกแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสูตินรีแพทย์ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มที่คำถามแรกเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับตกขาวและก็เบาหวานของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณหมอคะดิฉันอายุ สี่สิบ ปี เป็นเบาหวานมาได้
อืม
สอง ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
พบคุณหมอเป็นประจำปัญหาตอนนี้คือเป็นตกขาวมาก รู้สึกมันแบบรบกวนชีวิตประจำวันเลยนะคะ อันนี้จะแก้ไขได้ยังไงคะ
อืม ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องดูว่าตกขาวจะมีหลายแบบ ตกขาวที่ปกติเนี่ยจะเป็นช่วงก่อนมีประจำเดือน กลางรอบประจำเดือน แล้วก็หลังประจำเดือนหมด
ครับ
ตกขาวที่ปกติเกิดขึ้นได้ค่ะ เช่นว่าอาจจะเหมือนขี้มูก หรือเหมือนน้ำเต้าส่วนที่ไม่ได้ราดกะทิ แต่จะไม่มี ไม่มีกลิ่น ไม่มีอาการ
ครับ
ค่ะ
แต่ตกขาวที่ผิดปกติต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ตกขาวที่ผิดปกติเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยลักษณะตกขาวก็จะเหมือนกากน้ำนมเด็กที่บูดบูดหรือมันนมนมเปรี้ยวที่บูดบูด
ครับ
กลิ่นจะอับๆแล้วก็มีอาการคันบริเวณอวัยวะเพศ ถ้าตกขาวที่เกิดจากพวกเชื้อแบคทีเรียเนี่ยอาจจะลักษณะกลิ่นเหมือนกลิ่นกุ้งเน่ากลิ่นปลาเค็มแบบนั่งแล้วมันก็โชยขึ้นมา
อืม
ลักษณะของมันก็อาจจะเป็นแบบสีแบบเหลืองๆเขียวๆแบบมันน้องๆอะไรเงี้ยมันความรุนแรงมันก็ต้องแล้วแต่ว่าลักษณะสีจะเป็นแบบไหนถ้ารุนแรงมากสีมันก็จะข้นคลักมาก
ครับ
หรือถ้าเกิดแบบถ้าเป็นพวกพยาธิในช่องคลอดก็จะมีออกกลิ่นเปรี้ยวๆคันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ว่าในรายที่ผู้หญิงที่เป็นเบาหวานเนี่ยโอกาสที่จะเกิดตกขาวที่เกิดจากเชื้อราในช่องคลอดได้มากกว่าคนปกติ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาน้ำตาลในเลือดเราสูงอะค่ะ ในช่องคลอดเราเนี่ยมันก็จะมีไกลโคเจน มันก็จะมีลักษณะของน้ำตาลที่มันจะ
อืม เป็นอาหาร
อยู่ในช่องคลอดเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
พวกนี้มันจะทำให้มีทำให้ภูมิต้านทานในช่องคลอดเราเนี่ยซึ่งซึ่งมันจะมีพวกแบคทีเรียตัวดี แล้วก็สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของตกขาวที่ผิดปกติ มันจะทำให้ตรงนี้เราเสียสมดุลไป
ครับ
ดังนั้นนะโอกาสที่เขาจะเกิดเชื้อราในช่องคลอดเนี่ยค่อนข้างมากกว่าคนปกติ ในช่วงที่เป็นน่ะก็พยายามที่หนึ่งอย่าให้เราอับชื้น ใส่กางเกงในพยายามแบบว่าถ้ากางเกงในตัวไหนที่มันดูแล้วมันมีเชื้อราคุณหมอว่าก็ทิ้งไปเถอะแล้วก็ซื้อใหม่
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือว่าอย่าให้มีความอับชื้นไม่โรยแป้งไม่ใส่แผ่นไม่ใส่แผ่นอะไรที่มันแบบไปทำให้เกิดความอับอับไม่จำเป็นต้องสวนล้าง ไม่อยากแนะนำให้สวนล้างก็ทำความสะอาดธรรมดา
ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือในช่วงเวลานั้นนะต้องพยายามอย่ากินแป้ง อย่ากินน้ำตาล อย่ากินของหวานให้ลดลดบ้างการที่เขาพบแพทย์ประจำเนี่ยเราคงต้องดูว่าตกขาวของเขาเนี่ยเป็นเชื้อราจริงไหม
อืม ยังไงครับคุณหมอ
ถ้าตกขาวของเขาเป็นเชื้อราจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องรักษานานกว่าคนปกติ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยาแล้วก็เหน็บยา แต่เหน็บยาเนี่ยเหน็บสักช่วงหนึ่งเราอาจจะต้องรับประทานยาต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือเปล่า เราคงต้องดูต้องดูเหตุและผลว่าเขาเป็นบ่อยแค่ไหนหมอคิดว่าเวลาการรักษาเนี่ยต้องรักษาให้เต็มที่เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราดีขึ้น
ครับ ครับ
แต่จริงๆอ่ะมันยังไม่ได้หายขาดหรอก
อืม
การรักษาถ้าเกิดเป็นพวกเชื้อราที่เป็นนานๆเป็นบ่อยๆเป็นนานๆต้องกลับไปดูคู่สมรสด้วยนะคะ
อืม นะครับ
มีมีบ่อยไปนะคะที่รักษาแต่ฝ่ายหญิงแล้วพอฝ่ายชายไม่รักษาเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นอีก
อืม อืม
ค่ะ อีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ชูรักชูรส สวัสดีค่ะ อายุ สามสิบสาม ปี แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมมีลูกค่ะ
ค่ะ
คิดว่าจะมีภายใน สาม ปีนี้นะคะ ดิฉันควรไปฝากไข่ไว้ดีไหมคะ พอถึงเวลาเนี่ยจะได้บำรุงดูแลร่างกายให้พร้อม เพราะเห็นคนที่อายุเยอะเนี่ยก็มีลูกกันได้ปกติ ลูกก็ออกมาปกติด้วยค่ะ
ค่ะ
การฝากไข่เอาไข่กลับมาใช้ เป็นยังไงมีค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ
อืมเราคงต้องมาดูอะค่ะว่า plan ของเราเนี่ยชีวิตในอนาคตของเราเนี่ยเรา plan ว่าเราจะแต่งงานที่อายุเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าในรายเนี้ยสามสิบสามเนี่ยถ้าเรามีโครงการว่าเราจะแต่งงานภายในปีนี้หรือปีหน้าอะไรเงี้ยคุณหมอว่าการฝากไข่อาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่มั่นใจเลยอะหมอเรายังไม่รู้ว่าคู่ชีวิตเราจะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือว่าเราไม่มั่นใจว่าเรา
ครับ
จะมีลูกตอนไหนดีจะแต่งงานเมื่อไหร่อันนี้เราก็อาจจะกลับมาพิจารณาเรื่องของการฝากไข่
ค่ะ
แต่เราจะบอกว่าทุกๆอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะธรรมชาติเนี่ยมันย่อมดีที่สุดแต่ปัจจุบันเราจะเห็นว่านิยมการฝากไข่ค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เราต้องดูว่าแล้วข้อบ่งชี้ในการที่ว่าเราจะตัดสินใจที่เราจะฝากไข่เนี่ยมันมีอะไรได้บ้างอย่างเช่นเราบอกว่า หมอฉันไม่แน่ใจว่าฉันอายุสามสิบห้าแล้วว่าฉัน
อืม
จะแต่งงานไหมฉันจะมีลูกไหมฉันไม่มั่นใจแต่ฉันก็มีความวาดฝันเนาะว่าฉันก็อยากจะมีลูกแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่งอาจจะแต่งสักสามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย โอเคเราอาจจะฝากไข่ได้ค่ะอันที่สองถ้าเราบอกว่าอุ้ยคนในครอบครัวของเราคุณแม่เราคุณป้าเราเนี่ยประจำเดือนหมดไวมากเลยค่ะหมอสี่สิบก็หมดแล้วสามสิบเก้าก็หมดแล้วไอ้อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่เราจะหมดประจำเดือนเร็วเราก็อาจจะฝากไข่ได้หรือถ้าเราบอกว่าเรามีโรคบางโรคอย่างเช่นเรามีช็อกโกแลตซีสเรามีถุงน้ำที่รังไข่อยู่เรื่อยๆอันเนี้ยอาจจะโอเคเราอาจจะฝากไข่ได้หรือว่าในบางคนที่แบบว่า
ครับ
โอ้วางแผนนะว่าจำเป็นที่จะต้องให้เคโมจำเป็นที่จะต้องให้รังสีบำบัดรักษาเพราะว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องมะเร็งนู่นนี่นั่นในอนาคตเงี้ยเราอาจจะฝากไข่ได้ก็คือกระตุ้นไข่แล้วฝากไข่
ก็คือถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันไม่ธรรมชาติเราควรจะฝากไข่
เพราะฉะนั้น มีเหตุการณ์ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าผู้หญิงเราเนี่ยพออายุเกินสามสิบห้าเนี่ยคุณภาพของไข่มันจะเริ่มน้อยลง
ครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการฝากไข่ที่อายุที่เริ่มน้อยลงอย่างเช่น
ครับ
สามสิบสองถึงสามสิบห้าสามสิบสองถึงสามสิบสี่ก่อนสามสิบห้านี่จะยิ่งดีค่ะการฝากไข่เนี่ยเราบอกว่าค่าใช้จ่ายมันมีไหมมันมีแน่นอนเพราะว่า
ก่อนสามสิบห้าจะฮิต แพงไหมครับ
มันแพงค่ะมันแพงเพราะว่าในเรื่องของน้ำยาน้ำยาแล้วก็ยาที่เราจะฉีดกับน้ำยาที่เราจะมาเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็กรรมวิธีหลายๆอย่างคุณหมอคิดว่าไม่ต่ำกว่า สามแสนอัพ
อื
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า สามแสนอัพแต่ว่าราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ที่ว่าในภาครัฐบาลภาคเอกชนการใช้ยาของคุณหมอสถานที่มันก็แตกต่างกันไปแต่ทีนี้ถ้าเราถามว่าฝากไข่ได้ยังไงต่อฝากไข่ได้ท้องธรรมชาติได้ไหมหมอ
ม ค่ะ อืม
ฝากไข่มันก็ต้องตามไปด้วยในเรื่องของการช่วยเจริญพันธุ์ถูกไหมคะในเมื่อเอาไข่เนี่ยที่เราเอาไปไปฟรีซแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องถรออกมาว่าเราเอาไข่มามากี่เอามากี่ใบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะไข่เนี่ยที่เวลาเราใช้มันก็ใช้ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวไข่ที่มันผสมกับตัวอสุจิเนี่ยมันก็ยังผลกลายเป็นตัวอ่อนได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ส่วนว่าจะท้องไม่ท้องเนี่ยก็อยู่ที่อยู่ที่ขบวนการหลายๆอย่างอาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราฝากไข่แล้วเนี่ยมักจะตามมาด้วยเรื่องของ อิกซี่ หรือ ไอ วี เอฟ ถ้าอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า ไอ วี เอฟ เนี่ยก็คือเอาไข่แล้วก็เอาอสุจิมาในหลอดทดลองผสมเทียมให้ตัวอสุจิมันวิ่งเข้าไป
ผสมเทียม
ค่ะ
ครับ
แต่ส่วน อิกซี่ เนี่ยก็คือยิงอสุจิเข้าไปในตัวไข่แล้วก็ทั้งหมดขบวนการพวกนี้มันก็ทำให้เกิดตัวอ่อนเกิดขึ้น
คำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับ สวัสดีค่ะดิฉันตั้งครรภ์ ท้องแรกนะคะครั้งแรกเนี่ยเป็นการท้องลมแท้งไปเรื่อยเมื่อห้าเดือนก่อน
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตั้งครรภ์ครั้งที่สองแล้วค่ะ ตอนนี้ประจำเดือนเนี่ยยังขาด ตรวจการตั้งครรภ์ก็ขึ้นสองขีดนะคะแต่ว่าขึ้นแบบจางๆรอตรวจซ้ำอีกทีค่ะถ้าครั้งนี้เนี่ยเป็นการตั้งครรภ์ควรจะไปฝากท้องตอนกี่สัปดาห์ดีคะกังวลว่าจะท้องลมอีก
ค่ะ ถ้าดูโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยท้องแรกท้องลมหรือท้องแรกแท้งก็ไม่ได้หมายความว่าท้องสองท้องสามจะต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในบางกรณีอะค่ะอย่างเช่นกรณีที่โครโมโซมผิดปกติหรือว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องของโครโมโซมหรือว่าคู่ใดคู่หนึ่งมีปัญหาเรื่องโครโมโซมเนี่ยก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการแท้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สามตามมาแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่าท้องลมนี่คืออะไรท้องลมก็คือการที่ไม่มีตัวอ่อนพัฒนา
อืมโอ้
นะคะเขาจะพัฒนาแต่ในเรื่องของถุงน้ำกับตัวรก แต่ว่าตัวอ่อนทารกที่พัฒนาเนี่ยค่ะตัว เอ็ม บริโอ ตัวนี้มันไม่มีการพัฒนาอาจจะเกิดจากโครโมโซมผิดปกติหรืออาจจะเกิดจังหวะที่การปฏิสนธิแล้วมันไม่ไม่สมบูรณ์อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ทีนี้ถ้าเรามาบอกว่าโอเคท้องแรกท้องลมแต่ตอนนี้ตรวจแล้วสองขีด
อืม ครับ
คุณหมอคิดว่าก็น่าจะไปฝากท้องเลยอย่างน้อยก็คือไปไปปรึกษาคุณหมออาจจะไม่ได้เรียกว่าฝากท้องก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอดิฉันมีประวัติในเรื่องของการที่ฉันท้องลมแล้วตอนนี้ มันขึ้นสองขีดหมอเขาก็จะอันที่หนึ่งหมอเขาอาจจะต้องตรวจซีรั่มเบต้า ซี จี ก็คือดูผลของฮอร์โมนของการตั้งครรภ์จากเลือด
ครับ
แล้วอาจจะมีการทำอัลตราซาวด์ไหมถ้าเกิดช่วงแรกๆอัลตราซาวด์อาจจะไม่เจออะไรด้วยเหตุผลว่าถ้าไม่ถึง
ไม่เห็นอะไร
เจ็ดแปด สัปดาห์เนี่ยของการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเห็นตัวอ่อนค่ะเขาอาจจะเจาะเลือดเก็บไว้ก่อนเป็นข้อมูล หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะมาดูพัฒนาการว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ถ้าอายุครรภ์เจ็ดถึงแปดสัปดาห์หรือหกสัปดาห์เนี่ยคุณหมออาจจะทำอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูว่าโอเคมีถุงน้ำนะแล้วก็ถุงน้ำเป็นยังไงเห็นตัวอ่อนเล็กๆบ้างไหมหรือเห็นเริ่มเป็นจุดตัวอ่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อสำคัญก็คือการตรวจเลือดเพื่อที่จะดูภูมิเพราะว่าอะไรเพราะว่า โฟโฟไลซิ่งค่ะในทุกๆสี่วันเนี่ยมันก็จะมีภูมิของของไอตัวเบต้า ซี จี ก็คือผลเลือดของฮอร์โมนการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสี่เท่าตัวตัวเลขมันจะบอกได้บอกได้คร่าวๆในระดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อต่อต่อไประยะหนึ่งยาวๆเนี่ยมันจะบอกได้เลย
ระดับหนึ่ง ละละลักษณะ
เพราะว่าจะมาบวกกับผลของอัลตราซาวด์ถ้าอย่างในรายนี้ไม่สบายใจอ่ะเพราะว่าเคยเคยผ่านเหตุการณ์ของการท้องลมเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไปปรึกษาสูติแพทย์ถ้าเกิดคุณหมอบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าคุณผู้หญิงสบายใจไหมถ้าเกิดไม่สบายใจบอกคุณหมอเจาะเลือดหน่อยนะคะอะไรเงี้ยหนูไม่สบายใจอยากจะตรวจเช็คดูอะไรเงี้ยอัลตราซาวด์อาจจะยังไม่เห็นในช่วงแรก
อยากตรวจเช็ค ค่ะ คืนนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะนนท์และพี่ภูมิต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะ มีคำถามเรื่องอะไรสงสัยเรื่องไหนทั้งเรื่องรักและก็เรื่องเพศส่งมาได้เลย ทุกช่องทางของชูรักชูรสค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พฤหัสบดีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร